เยอะ เหมือนเดิมนะครับ แต่ในช่วงณเวลาเนี้ย ผมก็คงจะ เบานิดหนึ่ง แต่เอาเรื่องจริงมาพูด นะครับ ปัญหาของประเทศไทยเนี่ยณเวลาเนี้ย เราต้องช่วยกัน เพราะว่า องค์กรอิสระหรือกลุ่มขบฏเหล่านี้ มันมีข้าราชการชั้นสูง แม้แต่กระทั่ง บรรดากองทัพทั้งหลายเนี่ย เขากำลัง จะเล่นงานกับประชาชน พี่น้อง ทุกครั้งที่ผมจะขึ้นมาเนี่ย มันจะเป็นความจริงทุกอย่าง นะครับ เรียกกันแบบง่ายๆว่าณช่วง หนึ่งที่เราฟัง นะครับผู้ดำเนินรายการหลายๆท่านแล้วก็วิทยากรเนี่ย มันก็แน่นอนครับ เขาต้องล้มสถาบันครับ ในฐานะที่เราเป็นคนไทยเนี่ย เราจะยอมไหม มันอยู่ตรงจุดนี้เอง ที่จริงแล้ว พ่อแม่ปู่ย่าตายายของเราเนี่ยเขาก็สอนอยู่แล้ว ว่า เราต้องมีพระเจ้าแผ่นดิน เราก็ไม่เคยลืมฮะ เพราะเงินในกระเป๋าเราเนี่ยมันก็มีแบงก์อยู่แล้ว ถามว่าคนเสื้อแดง ถามว่าประชาชนทั่วไปเนี่ย ก็คือ คนไทย แต่นั่นแหละณเวลานี้ทั่วโลกเนี่ย เขารู้ว่าเหตุบ้านการเมืองของเราเนี่ย มันมีอะไร ที่มันกำลังจะเกิดขึ้น ผมถามว่า พ่อหลวงของเราเนี่ย อายุก็เริ่มมากขึ้นมากขึ้น แต่ถามว่า อำมาตย์บางคน มีแนวความคิด ว่า กูจะเป็นผู้สำเร็จราชการ พี่น้อง ผมไม่กลัวใครฮะ เพราะผมถือว่าผมรักพระบรม ผมโดนสอบสวนมา ผมก็บอกว่าผมรักพระบรมครับ มันแน่นอนฮะ มาตราต่างๆนั้น ที่รัฐธรรมนูญโจร ที่เขาเรียกว่ารัฐธรรมนูญปี 50 เนี่ย เขาทำขึ้นมาเพื่อ ต้องการให้มหาโจรเหล่านั้น ขึ้นครองแผ่นดิน จะว่าไปแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเป็นประชาชนชาวไทยเนี่ย เราเรียนรู้ทุกอย่างว่า สิ่งต่างๆนั้นที่พ่อแม่เราสอนมาตลอด ให้รัก สถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ใช่ไหมครับ เสียดายครับผมขึ้นดึกไปหน่อยนะ ที่จริงแล้วเนี่ย ผมก็รู้ว่า เหตุบ้านการเมืองเนี่ย เขากัดไม่ปล่อย แม้แต่กระทั่งท่านนายกเนี่ย ถึงขนาดที่จะต้องให้เนรเทศออกไป แล้วพวกเราฮะ พวกเราเนี่ยกว่าจะได้คนที่เป็นคนดี กว่าจะได้คนที่เข้าถึงกับประชาชนเนี่ยกว่าจะได้นายกรัฐมนตรีนะครับที่มาจากการเลือกตั้งเนี่ย พี่น้อง แม้แต่โครงการต่างๆของรัฐบาลณเวลาเนี้ย โดนไอ้กลุ่มอำมาตย์ชาติชั่ว โดนไอ้คนที่พยายามจะพลิกแผ่นดิน โดนแม้แต่กระทั่งนะครับ พวกเราประชาชนเนี่ยโดนบีบตลอด ฟังนะครับพี่น้อง น้อยใจฮะ ที่เราเกิดเป็นคนไทยฮะ แต่ก็ยังดีครับ ที่เราเนี่ย ยังตาสว่างขึ้น หูสว่างขึ้น ปากผมเนี่ยก็สว่าง สว่างที่พูดให้พี่น้องทุกท่านเนี่ยมีความเข้าใจกับประเทศไทยของเราใช่ไหมครับ ผู้ดำเนินรายการหลายท่านที่พูดออกมาเนี่ยแต่ละท่านเนี่ย พวกเรามานั่งฟังตรงเนี้ย เราอย่าฟังแบบ นะครับ ฟังแล้วพรุ่งนี้ลืมอย่าฟังแบบนั้น เราฟังแล้วเราคิด คิดแม้แต่กระทั่ง ไม่มีใคร นะครับที่จะดีเท่า นายกทักษิณ นายกยิ่งลักษณ์ เพราะอะไรฮะ เพราะท่านทั้งสองนั้นเป็นนักบริหาร เป็นคนที่มาจากความยากจน แล้วก็ร่ำรวยขึ้นมาด้วยการบริหารในส่วนหนึ่งที่มั่งมีสีสุขทุกอย่าง เหมือนกับมหาเศรษฐีคนหนึ่งในประเทศไทย แล้วอยู่ๆไอ้พวกเลวไอ้พวกเนรคุณประเทศแม้แต่กระทั่งเอาประเทศไปจำนำและไปจำดองแล้วก็กู้กู้กู้แล้วพวกเราก็มา ใช้หนี้ด้วยวิธีการเสียภาษี ทุย บ้านเมืองมันชิบหายเนี่ย ก็เพราะไอ้องค์กรอิสระ ก็เพราะไอ้อำมาตย์ชาติชั่ว ที่อยู่บ้านสี่เสานั่นแหละ พี่น้องครับ ผมเห็น และผมเห็น นี่คือการเทิดทูนในหลวง เราจะรักพระบรมใช่ไหมครับ แต่ไอ้สารเลวส้นตีน ไอ้กลุ่มขบฏไม่ว่าจะเป็นขบฏสุเทพ ไม่ว่าจะเป็นขบฏประชาธิปัตย์สารเลวส้นตีนพวกนี้ไม่ว่าจะเป็นองค์กรอิสระไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานราชการบางหน่วยนั้นแม่งแดกชิบหายแม่งโกงชิบหายประเทศไทย จำไว้เลยฮะมันทรุดโทรมทรุดโทรมเพราะไอ้จังไรพวกนี้เอง เหี้ยต่อเหี้ยมันเจอกันแล้วชาติแม่งก็บรรลัยถูกต้องไหมครับ แน่นอนครับพี่ ผมพูดตรงๆครับ ไอ้บังเกอร์ที่มันกำลังเต็มไปหมดเนี่ย นั่นมันเตรียมแม้แต่กระทั่งจะฆ่าประชาชนคนไทยด้วยกันมึงก็คนไทยกูก็คนไทยแล้วมึงฆ่ากันทำไมวะประเทศไทย พี่น้อง ถ้าถามว่า ไอ้คนชั่วไอ้คนสองสัญชาติอย่างอภิสิทธิ์เนี่ย ไหปลาร้ามันแตกเนี่ย หรือไหปลาร้ามัน อะไรเนี่ยนะที่เขาว่ามันหักไปเนี่ยพ่อมันก็เป็นหมอ นะครับแม่มันก็เป็นหมอ โรงพยาบาลของมันก็มีเวชธานีลาดพร้าว พี่น้องครับ สาเหตุที่มันนะครับเป็นอย่างนี้ก็เพราะว่าเวรกรรม ที่มันทำอะไรกับวิญญาณวีรชนถูกต้องไหม และณเวลานี้ เอา อะไรเนี่ย อะไร กลางค่ำกลางคืนดึกแล้วเนี่ย พี่น้อง เห็นไหมฮะ พี่น้องครับ เราต้องเดิน เราต้องสู้ ถ้าเราไม่สู้ ผมก็โดนยิงตาย แกนนำนปช.ก็โดนยิงตาย พูดตรงๆฮะ เขาเก็บพวกผมหมด แล้วพวกเราจะสู้ไหมกวป.วิทยุ กลุ่ม วิทยุ เราเดินหน้าอยู่ตลอด เราไม่เคยคิดว่าเราจะยอมแพ้ แต่เราคิดอยู่เสมอว่า ประเทศนี้เป็นประเทศของปู่ย่าตายายของเราประเทศนี้ มาจากในสิ่งหนึ่งที่ประชาชนนั้นก่อร่างสร้างประเทศขึ้นมานะครับด้วยความยิ่งใหญ่สมกับเป็นประเทศไทย นะครับแล้วทั่วโลก เขาก็กำลังจับตาและมองพวกเราอยู่ว่าณเวลานี้ประเทศไทย มันทำไมตกต่ำลงมากที่สุด แน่นอน ผมบอกพ่อแม่พี่น้องเลยว่า ไอ้ขุนศึกไอ้ขุนนางไอ้อมาตย์คำว่าอมาตย์นี่นะครับนะเราก็บอกตรงๆครับพี่น้อง มันเป็นอมาตย์ก็ตั้งแต่พวกที่ติดเครื่องแบบนะครับในส่วนหนึ่งของ ผู้ว่าราชการนายอำเภอหรือว่ากำนันมันเป็นอมาตย์หมดแหละที่เราว่ารวมๆกันอยู่นี้ แต่ผมบอกไว้เลยนะครับพี่น้องครับ เรา เกิดที่นี่ ตายที่นี่ แผ่นดินของเรามันอยู่ตรงนี้ แต่ไอสัตว์นรกพวกนี้ มันหอบเงินหอบทองนะครับ สิ่งต่างๆที่มันนะครับฉกฉวยโอกาสในการเป็นนักการเมืองฉกฉวยโอกาสในการที่เรียกว่านะเป็นพวกประเภท ขายชาติ ขายแผ่นดิน เดี๋ยวมันก็ออกไปนอกประเทศใช่ไหมครับ ไล่มันออกไปใช่ไหมครับ พี่น้อง ตอนนี้ มันทำลายธงชาติของเราแล้วนะครับพี่น้อง และณเวลานี้ ไอ้โลนซ่า ไอ้โลน จังไรที่อยู่ที่ศูนย์ราชการนั้นพี่น้อง นี่คือตัวที่เขาส่งมาทำลายพุทธศาสนาโดยตรง เราจะยอมไหมครับ พี่น้อง ผมบอกตรงๆว่า เพราะไอ้พวกนี้มันมีแนวคำพูดอย่างเดียว คนของฉันอย่ายุ่ง ใครพูดวะเนี่ย <laughs> พี่น้องครับ พอไหม อ่ะโอเคครับเขาให้ผมสรุปนะก็ ที่จริงแล้วนะครับท่านผู้ฟัง นะครับที่อยู่ทางบ้านด้วยนะครับผมจัดรายการอยู่ที่ สถานีวิทยุลำลูกกาตั้งแต่ในยุคแรกๆนะครับในส่วนหนึ่งของเลสคิว พาพวกเราเนี่ยนะครับบุกไทยคมพาพวกเราไปที่กระสาบนะฮะแล้วก็พาพวกเราไปอยู่ในส่วนหนึ่งอนุสรณ์นะครับในส่วนหนึ่งของ ที่เราทำงานกันมานะครับเหน็ดเหนื่อยพอสมควรฮะถึงขนาดต้องหนีไปอยู่บนเขานู่นนะครับที่เสมิง นะครับตามไล่ล่าทุกอย่างแต่ไม่เป็นไรฮะพี่น้อง นะผมเนี่ยตอนช่วงหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมขอนิดนึงนะท่านกำนันนะแป๊บเดียวนะครับ ที่จริงแล้วเนี่ย หน้าเวทีที่ บริเวณแถวทางด้านนะครับราชประสงค์เนี่ย ผมรู้แม้แต่ทั้งเหตุการณ์ในการข่มขู่นะครับมันมีวิทยุวอเข้ามาเครื่องหนึ่งเป็นว5ลักษณะลับเฉพาะนะครับบอกว่าฆ่าแม่งให้หมดเลย ทั้งพ่อทั้งแม่ <laughs> นะครับนะณเวลานี้ก็เหมือนกันฮะมีการประชุมกันอยู่กลางอากาศนะครับบอกว่าถ้าเหตุการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นมานะครับ ที่มันจะซ้ำเข้ามาอีกทีเนี่ยนะครับณเวลานี้นะครับท่านผู้ฟังครับแล้วก็พี่น้องที่อยู่ทางบ้านและก็พี่น้องที่อยู่บริเวณนี้นะครับเขาบอกว่าให้ตายเป็นหมื่นเลย เอาสิ ก็ในเมื่อมันเป็นอย่างนี้ ประเทศไทยมันเป็นอย่างนี้ ขอบคุณมากครับ <laughs> เอาไว้ค่อยคุยกันใหม่ครับพี่น้องนะ ผมราชันเลืองเนตรนะครับ ชื่อจริงนามสกุลจริงนะครับนะ หมดเนื้อหมดตัวฮะ นะมีความเจ็บใจทุกอย่างในการยึดทรัพย์ไปผมไม่ว่าอะไรฮะ นะกว่าจะหาเงินมาได้โดนแม่งยึดทรัพย์ไป ขอบคุณมากครับ